สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 1 ตุลาคม 2567 มาแบ่งปันนะคะ คลิปนี้จะเป็น 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ แอดให้ไป 2 คลิปนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋ามีใครโชคดีกันบ้าง 4 ชุดเน้นยังไม่ลงนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้แอดจะลงเป็น 2 ตัวบนล่างเน้นบนให้นะคะ มาดูงวดล่าสุดนะคะ งวดล่าสุดเนาะ ผลที่ออกนะคะ บนออก 662 และ 37 นะคะ 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ชุดเน้นแอดเน้นให้ 62 61 94 นะคะ เน้นบน 62 มา 62 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋ามาตามนัดนะคะ บนออก 662 มา 62 ชุดเน้นนะคะ มาบนนะคะ พี่น้องจ๋าเน้นบนมาบนนะคะ แล้วก็ ชุดเต็มนะคะ 62 เนาะ ส่วนล่างนะคะ 37 ล่าง 37 นี้มาในชุดเต็มนะคะ 73 เนาะ แล้วก็เลขทูบนะงวดที่ผ่านมาเนาะเลขทูบเข้า 37 นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับชุดเต็มเนาะส่วนชุดที่แอดเน้นให้นะคะ 62 ก็มา 62 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเน้นบนมาบนนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ ใครที่ตามแอดเนาะ จะเน้นให้ 3 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋างวดนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของวันที่ 1 นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ จะเน้นให้ 3 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดเน้นนะคะ 60 61 63 นะคะ ระวัง 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ ระวังนะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะใครไม่ชอบตัวกลับก็ไม่ต้องกลับเด้อขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลเนาะเน้นให้นะคะ 60 61 63 นะคะ หรือใครชอบในชุดรองก็ลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้แอดไม่ได้ติดเลขทูปให้นะคะ เพราะว่าแอดจะลงให้เร็วนะคะ ชุดนี้จะลงให้เร็วเนาะแล้วก็เลขทูปแอดจะไปจุด พรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวแอดลงให้เด้อใครที่รอก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดลงให้นะคะ มาดูชุดเต็มนะคะสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ2ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ2ตัวบนล่างเน้นบนเนาะ ชุดเต็มนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องจ๋าลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะชื่นชอบค่อยตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า